ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ADBOY ฮัลโหล่นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวน้อง Silver
まだオープンしてないの？
เอ๊ะ Wolf ครับ
ふん、にばい速ってこんなもん？
เริ่มมาที่สิ่งแรกเลยนะครับน้อง Silver Wolf เป็นตัวที่ดีมากและดีเกินคาดครับ ดีตั้งแต่ อี ศูนย์ แล้วครับก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับตั้งแต่มีน้องเข้ามาในปาร์ตี้นะครับผมก็ไม่เคยถอดน้องออกอีกเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ปั้นเซเล่ไว้แล้วเซเล่เป็นตัว damage นะครับทีนี้เนี่ยเวลาผมไปลง dungeon หรือลงอะไรสักอย่างนะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าศัตรูมันไม่ได้แพ้ควอนตัมตั้งแต่ต้นนะครับผมก็จะเอาน้อง Silver Wolf เนี่ยไปทำให้เซเล่ที่ผมอุตส่าห์ปั้นมาแทบตายนะฮะก็ทำให้เซเล่เนี่ยมี damage ที่จะจัดการ monster ตัวนั้นได้ครับ เรียกได้ว่าใครที่มีเซเล่ตั้งแต่ต้นนะครับและได้น้อง Silver Wolf มาเนี่ยเป็นอะไรที่หวานหมูมากนะครับเพราะว่าตอนที่เราฟาร์มในส่วนของ relic เนี่ยของเซเล่อยู่นะครับเราสามารถที่จะเอา relic ที่เป็นชิ้นเกลือๆครับหรือชิ้นไหนที่มันเป็นการสร้างสถานะอย่างเงี้ยครับเอามาให้กับน้อง Silver Wolf ได้เลยนะครับเพราะว่าใส่เป็นเซตเดียวกันเลยวิธีเข้าใจหลักการง่ายๆของ Silver Wolf ตามฉบับของผมเองนะครับนั่นคือการที่เราเนี่ยใช้ skill ในส่วนของ skill สกัดกั้นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับน้องจะทำท่าโจมตีแบบนี้ใช่ไหม monster ในทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีแพ้
メイドあるの忘れてた。
นะครับไม่มีแพ้ในส่วนของเซเล่หรือควอนตัมเลยนะครับเราจะทำการใช้
さっさと片付けよう。
skill ตัวนี้เนี่ยบังคับให้ monster ตัวนั้นนะครับแพ้ควอนตัม
ガツンとくるやつでいこう。
私が怖いの？
แค่นี้นะครับ monster ตัวที่เราหมายตาไว้ตะกี้นะครับก็แพ้ควอนตัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนำซ้ำเนี่ย monster ตัวนั้นนะครับยังได้รับในส่วนของ debuff นะครับอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับลดพลังโจมตีลงนะครับลดความเร็วลงนะครับที่จริงมันมีลดพลังป้องกันด้วยนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันไม่ติดแค่นี้ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นเซเล่ได้ง่ายขึ้นนะครับ
へえあの世に送ってやる。えいやっ。
ตอนจังหวะเราจะเข้า fight ครับเรากด skill ของน้องนะครับอันนี้คือ skill การเข้า fight ของน้องเนาะ
ひゃくパーセント。
ก็จะเป็นการยิงปืนไปอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยข้อดีของการเข้า fight อย่างนี้นะครับมันจะมี debuff บางอย่างนะครับ
すぐ餌にかかる。
ที่มันลบล้างเกราะนะครับของศัตรูเนี่ยทิ้งได้เลยนะครับสังเกตดีๆนะครับว่า monster ตัวแรกนะครับมันไม่ได้แพ้ควอนตัมนะครับแต่เกราะของมันเนี่ยหายไป เพราะว่าตอนที่เราเข้าเนี่ยเราเข้ากับ monster ที่เป็นแพ้ธาตุอยู่แล้วแพ้ธาตุควอนตัมนะครับทำให้
メイドあるの忘れてた。
monster ตัวอื่นใน
さっさと片付けよう。
แถบนะครับหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือโดนเต็มๆเหมือนกันหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวสาย free to play นะครับว่าเราควรจะทำยังไงหรือปั้นน้องยังไงนะครับหลักๆแล้วนี่เท่าที่ผมลอง test มานะครับน้องเนี่ยสามารถเอาไปเล่น damage ได้นะแล้วก็แต่ว่า damage เนี่ยอาจจะต่ำกว่าเซเล่นิดนึงครับใน free to play นะต่ำกว่าเซเล่นิดนึงเซเล่ของผมก็ อี ศูนย์ นะครับ Silver Wolf ก็ อี ศูนย์ นะครับอันนี้ผมจะไม่พูดในส่วนของ อี หก นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีปัญญานะฮะที่จะไปหา อี หก มาเล่นนะครับทีนี้เนี่ย light cone นะครับที่เราจะใส่นะครับจะเป็น light cone จากกิจกรรมสี่ดาวนะครับที่กิจกรรมล่าสุดนะครับอันนี้เนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับใครที่มีห้าดาวแต่เป็นแค่ E เอ่อ อาร์ ศูนย์ เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใส่ตัวของตัวแจกฟรีตัวนี้สี่ดาวดีกว่านะครับที่มัน อาร์ ห้า นะครับแต่ถ้าว่าเราเนี่ยมีตัว light cone ของตัวประจำตัวน้องเนี่ยที่มันอยู่ที่ อาร์ สาม นะครับหรือ อาร์ สี่ หรือ อาร์ ห้า นะครับเราก็ใส่เป็นตัวสี่ดาวเอ้ยห้าดาวดีกว่านะครับอันนี้แนะนำนะทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวน้องเนี่ยควรจะปั้นไปทางไหนนะครับส่วนหลักๆของที่ผมลอง test เนี่ยน้องผมเนี่ยจะปั้นไปในส่วนของตัวการสร้างสถานะเป็นหลักนะครับตัวนี้นะครับสร้างสถานะตัวนี้นะครับเพราะว่าการสร้างสถานะตัวนี้เนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะลดเกราะศัตรูได้ เราก็ศัตรูเนี่ยทำ damage เราน้อยลงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ
まだオープンしてないの？
buff อีกนะครับมี buff สาม buff นะมันสุ่มนะครับมันสุ่มมันสุ่มว่าจะติดทั้งสามหรือว่าติดทั้งสองนะครับ อันนี้ก็มันทำให้โอกาสติดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ดีไม่ดีติดสาม buff ทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราส่วนของตัวการเอ่อตัว relic นะครับที่ควรจะใส่นะครับก็ใส่เป็นเซตควอนตัมเลยนะครับซึ่งหลักๆที่หัวเนี่ยผมก็ใส่เป็นอัตราสร้างสถานะนะครับที่มีห้อยสถานะกับความเร็วเป็นหลักเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยออกก่อนเซเล่เพราะว่าถ้าหากว่าเซเล่ออกก่อนโจมตีก่อนน้องเนี่ยนั่นหมายความว่าเซเล่เนี่ยบางครั้งเนี่ย monster มันไม่ได้แพ้ควอนตัม ทำให้น้องเนี่ยจะต้องแปะธาตุก่อนแปะให้ศัตรูแพ้ควอนตัมก่อนถึงเซเล่จะออกนะครับเพราะว่าถ้าให้ให้เซเล่ออกก่อนเลยเนี่ยเซเล่มันก็จะเสีย turn ฟรีนะครับอันนี้ที่ผม คิดนะครับส่วนตัวนะฮะใครอย่าบึ้งอย่าบึ้งอะไรนะ <laughs> แล้วก็ทีนี้เนี่ยของผมยังปั้นไม่สุดนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผมกำลังฟาร์มอยู่เพิ่งได้น้องมาหมาดๆนะครับในส่วนของรองเท้าเนี่ยผมใส่เป็นความเร็วนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่ในส่วนของ เอ ที เค อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ผิดนะครับ เอ ที เค ก็ได้หรือว่าเป็นความเร็วก็ได้นะครับแต่ในส่วนของถุงมือนะครับ ถุงมือนะครับผมใส่เป็น เอ ที เค นะครับ เอ ที เค เป็นหลักนะครับ หรือแล้วก็ในส่วนของตัว เสื้อนะครับเสื้อเนี่ยถ้าหากว่าใครนะครับมีสร้างสถานะไอ้สร้างสถานะเนี่ยมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปใส่อัตราสร้างสถานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของผมเนี่ยมันไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยต้องไปหาในส่วนของอัตราสร้างสถานะมาหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปใส่อัตรา critical หรือความแรงคีก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ลองบริหารดูนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่น้องต้องใช้จริงๆนะก็คือในส่วนของการสร้างสถานะนะครับตัวนี้ค่าตัวนี้เป็นหลักนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นค่าของ เอ ที เค นะครับให้น้องเนี่ยทำ damage ด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะห้อยตามมานั่นคือการสร้างการทำลายเกราะนะครับอัตราการสร้างทำลายล้างตัวนี้เนี่ยผมว่าผมจะห้อยมาด้วยนะถ้าที่ผมลองคิดคิดดูเพราะว่าน้องเนี่ยตอนที่ว่าลูกบาศก์นะครับมันตกใส่หัว monster ครับ monster เนี่ยมันจะโดนลดเกราะเลยโดยไม่สนว่ามันจะแพ้ธาตุหรือไม่แพ้ธาตุเพราะน้องแปะธาตุปุ๊บลดเกราะศัตรูทันทีเลยนั่นหมายความว่าการทำลายเกราะของน้องเนี่ยมันน่าจะมีประสิทธิภาพเดี๋ยวผมลอง test แล้วก็เดี๋ยวผมมาลองดูอีกทีนึงนะครับทีนี้เนี่ยเราจะมาเข้าสู่ในช่วงของไอเดียการจัดทีมนะครับว่าควรจัดทีมยังไงให้กับ Silver Wolf นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมลอง คิดคำนวณมาเนี่ยการจัดทีมของ Silver Wolf เนี่ยควรจะเป็นสองธาตุนะครับสองธาตุในทีมอาทิเช่นนะครับอาทิเช่นนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีเซเล่ควอนตัม Silver Wolf ควอนตัมนะครับแล้วผมจะต้องไปหาน้องไปลู่เป็นสายฟ้าผมต้องเลือกแล้วว่าผมจะเก็บสายฟ้าหรือเก็บไฟไว้นะครับถ้าผมเลือกที่จะเอาสายฟ้าไว้ผมก็ต้องไปหาตัวสายฟ้านะครับ อย่างเช่นตัวนี้เข้ามา buff อย่างนี้นะครับถ้าต้องดูด้วยนะครับว่าทีมเนี่ยเราจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเอาสองตัวนี้ครับยึดและให้ศัตรูเนี่ยติดควอนตัมเป็นหลักนะครับ ทีนี้เนี่ยไอเดียอีกไอเดียหนึ่งก็คือนะครับนั่นคือการไปเปลี่ยนเป็นทีมนั้นให้หมดนะครับอาทิเช่นผมจะจัดการทำให้นะครับในส่วนของ เอ่ออันนี้เป็นไอเดียนะครับไอเดียทีมนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของการทำลายล้างเป็นหลักนะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วนของเอ่อที่จริงต้องเปลี่ยนตัวนักเดินทางเนี่ยให้กลายนะครับเป็นในเอ่อนี่นะครับทำลายล้าง อ่า ทีนี้ผมก็เพิ่มค่าทีมมาหรือจะเป็นไอเดียทีมอย่างนี้ก็ได้นะครับนั่นคือจัดให้มันเป็นทำลายล้างหมดคือสุ่มให้ตายยังไงมันก็ลงไงเนี่ยลงทำลายล้างหรือกายภาพนะครับโอเคไหมมันไงมันก็ลงกายภาพอยู่ดีนะครับการจัดทีมอย่างนี้พอถ้าเราจัดทีมคละเยอะเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าบ้างลมบ้างแล้วก็น้ำแข็งบ้างแล้วก็มี Silver Wolf บ้างเนี่ยมันจะสุ่มธาตุไปเรื่อยครับทำให้เราเนี่ยความเสถียรในการโจมตีหรือในการเล่นเนี่ยมันต่ำลง โอเคนะครับอันนี้คือเป็นไอเดียในการจัดทีมเนาะเพื่อนๆก็ลองไป adapt ดูนะครับว่าของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับทีมให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะครับได้ดูนะครับผม
まだオープンしてないの？
วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับ Silver Wolf ดีมากครับเปิดเลยครับ